โอเคครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับผู้ชมเข้าสู่รายการกระติกโทรศัพท์หรรษานะครับ
กติกมหาสนุก ราตรีสวัสดิ์ครับ ราตรีสวัสดิ์ครับ
และเทปนี้นะครับผมขอเชิญคุณอิกกี้ณัฐเศรษฐ์กับคุณไอโฟนปิยพัฒน์นะคะสวัสดีผู้ชมทุกท่านครับ
สวัสดีครับ สวัสดี
ราตรีสวัสดิ์ครับ
อ๋ออ๋ออ๋อเดี๋ยวผมเดี๋ยวผม
ถ้าพร้อมแล้วอย่าลืมมาสนุกกับกระติกโทรศัพท์หรรษากันได้เลยนะครับยู สามสองหนึ่งไป
วันหนึ่ง ดูจอดควาย อืม อืม อืม
ทุกคนรู้โจทย์ของผมกันไหมครับ
โป้ง
โอเคเริ่มกันเลย
โป้ง
เริ่ม
กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วไบได้โดนสอดควาย
อยู่เลย
ผู้สอดควายคือคุณอีกี้และ
คุณแกแกก็ยอด แล้วว่า
<laughs>
กับ
วัน
วันหนึ่ง
หนึ่งหมายชวนเล่นจริง
ไบชวนเล่นมินิเกมแต่โดนสอดควายนวะ
แล้วว่า
นวะดวง
จวง โป้ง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 
อย่าโป้งเยอะ
ครับอีคี
โป้งโป้ง
แตก
ครับจวง
นวะ
แต่ว่า
ครับอีบี้อีบี้
จ
จวง
วง
ฟอง
จวนนั่นมันชื่อจวนจุดแป๊บนะแป๊บนะจวนมันนั่นมันชื่อบอมไม่ใช่เหรอครับ
ฟองฟอง ฟอง บอลเบอร์
ผมล้อได้ไงครับผม <laughs> เห็นล้อทั้งสองคนมา
ไป
โอเค
เองบอกครับ
รอบต่อไป เริ่มกันได้เลยนะครับสามสอง หนึ่ง ไป โอเค เริ่มกันเลย เรื่องมีอยู่ว่าแฟนเก่าได้ถูกทิ้ง
แฟนเก่าไหนดูดิโอ้ยอีกขี้ได้แล้วกู
โดนกู อีกกี้ได้ล้อกู
ทับจ้องในจ้วงจวย
โอเค อันต่อไป ใบใบ ต่อไปต่อไป อีกอะไร อีกบอม
อีกบอ
รอบอดอะ หวงของจริงๆ
ของ
รอบต่อไป เริ่มกันเลย โอเค เริ่มกันเลย กูดีดอีปี้
บุย
หนีบอีก
ที่ ครับ ครับขัดอีกโป้ง
อะไร โอเคต่อกัน มินิมอลบ้อมโป้ง
มินิมอลมอลมา
ไป อะไร
ภัยสังคมหรือว่า
ข้อต่อไปเริ่ม
เออนี่กว่าก่อนระหว่างภัยสังคม ถ้าพูดถึง ถ้าพูดถึง มีภัยอะไร มี
มาเริ่มกันเลย
จังหวัดภัยพิบัติ
ขาเป็นเหตุทำให้ปวดท้องได้บายน้องโถส้วม
ครับน้องไม้ภัยพิบัติ
ครับน้อง
ครับน้องเอง
ถ้าพูด
ถ้ามีพูดถึงอะไรไม่สุดภัยสังคม
ทีมไหน
วี เอส ภัยพิบัติ
ภัยสังคม วี เอส ภัยพิบัติ
ธนาคารภัยสังคม
ธนาคารภัยสังคมธนาคารใหม่
ธนาคารใหม่ที่ไว้วางใจเขา
สโลแกนนะฮะ
ธนาคารภัยของใครเหรอเป็นเยอะตลอดชีวิต
ใครล้อเป็นเกย์ตลอดชีวิต วานเกย์ รักก็คือรัก หลงก็คือหลง จังหวัดพิษณุโลกเป็นบ้านของภัยพิบัติแท้ไม่ใช่ละ ติดลิขสิทธิ์โอเค ผ่านไปได้
ใครทำ
มารับชมกันต่อนะครับ
เออ